มาครับคุณผู้ชมนะฮะวันนี้ผมพามาชมรถเข้าใหม่นะฮะที่ราคาน่าจับต้องสุดๆนะครับออกห้างป้ายแดงเป็นล้านนะแต่วันนี้พอเป็นมือ 2 ราคาร่วงไปเกือบ 600,000 บาทแล้วนะครับกับ Honda CR-V นะครับ 2.4 รุ่น S ขับเครื่อง 2 ล้อปี 2021 นะคุณผู้ชม สีขาวมุกเดิมโรงงานทั้งคันนะสภาพยังไม่ได้ปรับสปาแต่ว่าสวยมากๆใครที่สนใจหารถ crossover ไว้ใช้อยู่นะครับผมเป็นรถ มินิแวนครอบครัวเลยก็ได้นะฮะตามผมไปดูต่อในคลิปให้จบนะครับถ้าไม่อยากพลาดรถสวยๆแบบนี้ใครหาอยู่ไม่ควรพลาด สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สนใจรถยนต์มือ 2 อยู่นะฮะวันนี้พบผมเซลล์หนวดทอโต้ที่ปรึกษาด้านงานขายบริษัททอโต้นะครับมีรถสวยมาแนะนำอีกแล้วขอแหวกแนวนิดนึงนะฮะใครที่สายครอบครัวสายเดินทางนะครับผมคันนี้ตอบโจทย์คุณผู้ชมแน่นอนเพราะว่าราคาเนี่ยหายไปจากป้ายแดงเนี่ย เกือบ 600,000 บาทแล้วนะคุณผู้ชมออกห้างป้ายแดงเป็นล้านนะคันนี้นะฮะแต่พอเป็นมือ2เนี่ยเหลือเพียงแค่ 759,000 เท่านั้นกับ Honda CR-V นะครับ 2.4S นะครับเป็นปี 2021 นะฮะแล้วได้ตัวขับเคลื่อน 2 ล้อนะครับออปชั่นภายในจะคุ้มแค่ไหนเนี่ยวันนี้เดี๋ยวตามผมมาดูได้เลยนะครับสภาพอันนี้คือยังไม่ได้สปาขัดสีเลยนะแต่ผม อยากจะนำมาถ่ายให้คุณผู้ชมรับชมว่าสภาพแรกเข้าที่บริษัทออโต้เนี่ยสวยขนาดไหนนะครับจะมีงานจุดไหนที่เป็นตำหนิริ้วรอยบ้างเดี๋ยววันนี้ผมพาไปรับชมนะครับกับคันนี้เป็นรถหน่วยงานนะฮะเลขไมล์ 100,000 กลางๆนะครับผมค่าตัว 759,000 บาทฟรีดาวน์จัดยอดได้เต็มนะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถผ่อนเพียงเดือนละ 10,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง 12,000 11,000 12,000 ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวพาไปชมนะฮะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างสำหรับรถคันนี้นะครับไฟหน้าแบบ Full LED นะครับ Daytime Running Light ไฟเลี้ยวนะครับแบบ LED หมดแล้วเรียบร้อยนะฮะไม่แตกไม่ร้าวอันนี้คือโคมไฟเดิมนะครับรอยต่อตัวรถแก้มกันชนแนบสนิทกันแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะครับกระจังด้านหน้านะฮะเป็นสีดำ Piano Black นะฮะนี่แล้วก็มีโครเมียมคาดสวยๆแบบนี้นะครับโลโก้ Honda ครบชัดเจนนะคุณผู้ชมนะฮะและทะเบียน 6074 กรุงเทพมหานครได้ป้ายนี้ไปเลยนะฮะเป็นรถหน่วยงานปลดระวางมานะครับแล้วก็เช็คประวัติได้เลยนะฮะเข้าศูนย์ตั้งแต่ 10,000 กิโลแรกเช็คประวัติเข้าศูนย์ตลอดนะครับคันนี้มีประวัติให้เห็นนะกันชนด้านหน้ากระจังด้านหน้านะครับไร้ริ้วรอยการเฉี่ยวการชนอาจจะมีคราบสกปรกบ้างเดี๋ยวผมจัดการทำความสะอาดขัดสีสปาให้เพราะว่ารถยังไม่ได้ปรับสภาพเลยนะฮะผมนำมาถ่ายก่อนเลยคุณผู้ชมนะครับ ฝาโป้งนะฮะผิวพรรณสันเหลี่ยมตัวรถสวยมากนะครับ เสียงบางๆแบบนี้เลยคุณผู้ชมนะครับไม่มีการโป๊หนามานะฮะ นี่สภาพสวยกริบนะครับรอยตรงรอยต่อแนบสนิทนะฮะเนี่ยสีขาวมุกด้วยนะ ฮะเป็นสีขาวเดิมโรงงานนะครับคันนี้แล้วก็ตัว ชุดสเกิร์ตเนี่ยเดิมหมดเลยนะครับ รอบคันนะฮะแม็กอลอย two-tone ปัดหน้าเงานะครับผมขอบ 17 นิ้วนะฮะยางขนาด 235/65 R17 นะฮะได้ยางกู๊ดเยียนะครับปี 2024 คุณผู้ชมนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนี่ปี 24 จริงไหมนี่เดี๋ยวหาว่าโกหกนะฮะนี่นะปี 24 แล้วก็ดิสเบรก ABS เนี่ยใช้ได้เป็นหน้าหลังแล้วเรียบร้อยนะครับผมมีกระจายแรงเบรก EBD เสริมแรงเบรก BA ช่วยเบรกฉุกเฉินนะครับผม เบรกฉุกเฉินเนี่ยมีไฟฉุกเฉินติดอัตโนมัติให้ด้วยนะครับนี่ก็ค่อนข้างอัจฉริยะแล้วนะครับผมสำหรับ Honda CR-V คันนี้นะฮะ เดี๋ยวพามารับชมนะกระจกนี่ปัดน้ำฝนหน่วงเวลาแบบออโต้แล้วก็ตัวนี้นะครับผมกระจกเดิมแท้จาก Honda เลยติดฟิล์มให้แล้วรอบคันด้วยนะครับกระจกหูช้างเนี่ยนะฮะปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยว LED ให้ในตัวนะฮะมี Honda Lane Watch ให้นะครับผมเป็นกล้องนะฮะ เปลี่ยนเลนนะฮะมุมอับสายตานะเป็นกล้องอยู่ตรงใต้กระจกตรงนี้นะครับผม Honda Lane Watch ก็ช่วยได้เยอะนะฮะเวลาเราจะเปลี่ยนเลนนะครับความปลอดภัยเนี่ยต้องมาก่อนคันนี้มีให้แน่น ๆ เลยนะครับด้านข้างตัวรถนะฮะไม่มีตำหนิติเตียนใดๆทั้งสิ้นนะครับผมนี่มีคิ้วขอบโครเมียมสวยๆด้วยนะฮะพื้นประตูได้สีเดียวกับตัวรถนะครับผมแล้วก็ขอบประตูเนี่ยขอบกระจกเนี่ยได้เป็นโครเมียมนะฮะสภาพสวยกริบนะครับภายในนะครับตัว CR-V จะเป็นสีดำนะฮะภายในดำล้วนเลยนะคุณผู้ชมนะครับตัวนี้นะฮะสปอตเมนอาร์คเดิมนะฮะโครงสร้างนี่ อย่างแรกเลยผมจะพาไปดูนะครับสปอตเมนอาร์คนี่ต้องเดิมแบบนี้เท่านั้นนะฮะไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนผมรับประกันให้ได้นะครับนี่ สิ่งสกปรกคุณผู้ชมไม่ต้องไปสนใจนะครับเดี๋ยวผมทาปาขัดสีให้นะฮะแผงประตูเดิมโรงงานเลยคุณผู้ชมนะครับภายในเนี่ยนะฮะจะเป็น ผนังสีดำแบบนี้นะครับหุ้มหนังบุนุ่มมาค่อนข้างสวยเดินด้ายสีขาวนะครับผมตัวนี้มือเปิดประตูได้สีเงินนะลำโพงมีให้8ตำแหน่งนะครับคุณผู้ชม ตัวนี้ปี เรื่องของซีลนะครับโครงสร้างพวกนี้นะฮะยางพวกนี้ต้องนิ่มนะฮะเล็บจิกไฟต้องเป็นรอยเล็บนะครับผมวันนี้ก็สภาพเดิมกริบนะฮะบันไดนะฮะมีริ้วรอยตามการใช้งานมาบ้างนะครับ ขนแมวบางๆเดี๋ยวผมปัดให้นะคุณผู้ชมนะฮะตัวนี้นะฮะโครงสร้างแผ่นเพจนะครับต้องตรงกันกับในสำเนาเล่มเท่านั้นด้วยนะฮะอันนี้คือแผ่นเพจเดิมจาก Honda นะครับน็อตซอกประตูเสาบีนะครับไม่เคยขันเคยถอดคุณผู้ชมสติ๊กเกอร์แอร์แบ็กอยู่ครบนะครับน็อตล็อกกรประตูอะไรต่างๆอย่างนะครับใหม่กริบนะฮะคันนี้เบาะทรง bucket seat ด้วยนะคุณผู้ชมแล้วก็ได้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้า8ทิศทางนะครับมีแอร์แบ็กให้นะครับ6ตำแหน่ง นะฮะความปลอดภัยแน่นๆล้นๆนะครับผมสำหรับคันนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านหลังผู้โดยสารแถว2กันบ้างดีกว่านะครับมันเหมาะสำหรับเป็นรถที่เดินทางไกลได้ดีมากนะคุณผู้ชมนะเครื่องยนต์ 2.4 เนี่ยเพียงพอต่อการใช้งานแน่นอน ตัวนี้เป็นขับ 2 ด้วยใครที่ไม่ได้อยากจะได้แบบ all wheel drive นะครับขับ 4 กินน้ำมันเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์ขับ 2 นะครับผมแล้วราคาเนี่ยหายไปจากป้ายแดงเนี่ย 600,000 กว่าบาทคุณผู้ชมนะครับเนี่ยดูเบาะด้านหลังนะฮะ ยังเต่งยังตึงอยู่เลยนะครับเบาะหนังรับรองคาร์ซีทให้เรียบร้อยนะฮะแอร์ลงแอร์หลังช่องชาร์จนะครับ USB มีให้ 2 จุดนะฮะแบบนี้เลยนะ ด้านบนนะครับมีไฟส่องแผนที่ให้แล้วก็ด้านบนเนี่ยจะเป็นสีเบจนะครับเพิ่มความสว่างไสวนะฮะ ด้านในตัวรถนะครับบรรยากาศดีมากๆแผงประตูเนี่ยโอ้โหวัสดุเขาใช้ดีมากคุณผู้ชมนะครับเป็นหนังนุ่มมากนะฮะ บางรุ่นบางค่ายนะหนังบางๆมาเลยนะครับแต่อันนี้นุ่มสุดๆนะครับสำหรับ Honda CR-V นะฮะ โครงสร้างตัวรถสวยมากๆนะครับเดี๋ยวให้ดูเม็ดสปอตเม็ดอาร์ค นะฮะคุณผู้ชมอันนี้สังเกตได้เลยนะครับผมหัวนงหัวน็อตสปอตเม็ดอาร์คพวกนี้นะครับต้องกลมแบบนี้เท่านั้นนะครับถ้าไม่กลมเป็นวงรีเนี่ยสันนิษฐานได้เลยนะครับว่ารถมีการแก้โครงสร้างมาแน่นอนแต่ที่ผมนะครับรับประกันรถเกรด A คัดเกรดแน่นอนนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำแน่นอนนะครับนี่ด้านหลังด้านท้ายสวยๆนะครับซุ้มล้อโป่งล้อคมๆดิสเบรกหน้าหลังนะครับผมกระจายแรงเบรก EBD เสริมแรงเบรก BA ควบคุมการทรงตัวของตัวรถเนี่ยมีใช้งานได้ปกติเลยนะครับครีบฉลาม shark fin ไล่ฝ้าที่ปัดน้ำฝนเดิมแท้เลยนะฮะแล้วก็กระจกไล่ฝ้า ด้านหลังเป็นของ Honda นะครับไฟท้ายตัว CR-V เนี่ยนะครับก็จะเป็นไฟ ตัว L แบบนี้นะฮะเป็นไฟ Full LED ทั้งหน้าและหลังนะครับผมไม่ใช่หลอดฮาโลเจนนะเป็น LED ทั้งคันนะฮะ มีโลโก้ CR-V นะครับกล้องถอยครบนะฮะเครื่องยนต์4สูบ16 วาล์ว iVTEC นะครับ ฝาท้ายเป็นระบบไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับตัว CR-V คันนี้นะฮะคุณผู้ชมนี่โช้คอัพเด้งๆแบบนี้นะเดี๋ยวพาไปดูตัวนี้เป็น5ที่นั่งนะภายในห้องผู้โดยสารค่อนข้างกว้างแล้วยางอะไหล่แม่แรงอยู่ครบนะครับยางไม่เคยใช้นะฮะยางอะไหล่ไม่เคยใช้เลยนะครับ ได้เป็นล้อลายเดียวกับล้อที่ใช้งานจริงด้วยนะสำหรับยางอะไหล่นะครับด้านในเครื่องมืออุปกรณ์อยู่ครบนะครับแม่ลงแม่แรงนะฮะพื้นที่การใช้ของการใช้งานเนี่ยด้านหลังเนี่ยค่อนข้างกว้างนะเพราะว่าเป็นตัว5ที่นั่งนะครับให้ดูโครงสร้างกันต่อคุณผู้ชมนะครับเนี่ยรางน้ำพวกนี้นะครับ สิ่งที่ไม่ควรมองข้ามนะฮะ ของตัวรถนะรางน้ำน็อตยึดฝากระโปรงด้านท้ายนะครับฝาท้ายนะต้องไม่มีรอยขันรอยถอดนะครับ สายยงสาย ยางหุ้มสายไฟนะครับนิ่มๆนะฮะเนี่ยรางน้ำสปอร์ตเม็ดอาร์คสวยคมนะครับคุณผู้ชมนะฮะโช้คอัพไฟฟ้าเดิม ตัวนี้นะฮะก็จะมีไฟส่องสว่างทั้งสองข้างนะ ฮะเวลาเปิดฝาท้ายเนี่ยมีไฟทั้งสองข้างเลยซ้ายขวาแล้วก็สามารถพับเบาะด้านหน้าได้นะครับแบบนี้เลยนะครับเพียงแค่กดคันโยกตรงนี้นะครับก็จะพับเบาะได้เรียบแบบนี้นะครับตรงนี้ก็เหมือนกันนะฮะ นี่คุณผู้ชมนะครับพื้นที่การใช้งานเป็นไงเยอะไหมเหมาะสำหรับการขนของเดินทางไกลแบบสุดๆนะครับเนี่ยเอาฟูกเอาอะไรมานอนได้เลยนะฮะค่อนข้างกว้างเลยคุณผู้ชมใครอยากจะมาทดลอง test drive ทดลองขับขี่นะครับรีบติดต่อหาผมด่วนๆนะ064นะครับ843 6587ผมเซลล์หนวดทอโต้นะครับยินดีให้บริการหรือว่าจะ add ไลน์มาที่เบอร์นี้ก็ได้นะครับ ด้านท้ายด้านหน้าด้านหลังนะครับไม่มีริ้วรอยการเฉี่ยวการชนมาเลยนะครับคันนี้สภาพดีมากไม่ต่างอะไรจากป้ายแดงคุณผู้ชมรีบเลยนะฮะเข้ามาคันเดียวนะฮะ759,000 บาทเท่านั้นนะครับผมกับเลขไมล์ 100,000 กว่าโลเท่านั้นเองนะฮะก็เป็นรถหน่วยงานนะไมล์อาจจะดีดนิดนึงนะครับแต่ว่า มั่นใจได้ว่ารถนะครับมีการ service ดูแลตลอดนะครับเปลี่ยนถ่ายของเหลวหรือว่าเปลี่ยนอะไหล่เนี่ยตามรอบตลอดนะครับอาจจะมีตำหนิตรงนี้เล็กๆบางๆนะครับก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วของรถมือสองนะถ้าไม่มีตำหนิเลยเนี่ยนะครับ ก็ อาจจะไม่ใช่รถมือสองนะฮะอาจจะเป็นรถมือหนึ่งแล้วนะฮะมันก็ต้องมีบ้างนะ นี่ นะครับผมรางน้ำสปอร์ตเป็นอาร์คหลักๆให้ดูรถเรื่องของโครงสร้างนะเวลาซื้อรถมือสองเสียเงินไปเป็นแสนๆนะครับเกือบล้านนะดูโครงสร้างให้ดีคุณผู้ชมนะครับเนี่ยดูคลิปผมไปไม่จำเป็นต้องซื้อรถกับผมนะฮะ ซื้อกับที่อื่นที่คุณพี่นะฮะก็ดูแบบนี้ได้เลยดูโครงสร้างแบบนี้ได้เลยรายละเอียดเหมือนกันนะครับกุญแจ Smart Entry Keyless นะครับมีระบบ Auto Lock Speed Door Lock ด้วยนะฮะตัวนี้ที่วางแขนพักศอกหุ้มหนังมาอย่างดีนะครับมาพร้อมกระจกไฟฟ้าทั้งหมด4บานออโต้ได้ทั้งหมด4บาน central lock ล็อกรถล็อกกระจกมีมาให้นะครับผมปรับพับกระจกหูช้างได้หมดนะฮะเบาะนะครับปรับพับ8ทิศทางมีตัวดันหลังมาให้นะครับสำหรับเบาะฝั่งคนขับเดี๋ยวเบาะเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปสปาขัดให้นี่หัวหมอนทรงรถถังมาเลยนะฮะเบาะนั่งสบายมากเหมาะสำหรับการเดินทางไกลนะคุณผู้ชมนะครับตัวนี้ อ่ะมาดูกันไฟนะครับปรับสูงสุดนะครับสูงต่ำได้3ระดับนะฮะเปิดฝาท้ายกันลื่นกระถลายเปิดปิดได้เปิดฝากระโปรงนะครับเปิดฝาน้ำมันอยู่ด้านล่าง นะแล้วก็ตัวนี้นะครับผมพวงมาลัยเป็นไฟฟ้าแล้วด้วยนะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูนะ เหยียบเบรกนะครับแล้วกดปุ่ม push start ตรงนี้ได้เลย นี่ชึ่งเดียวติดเลยนะครับหน้าจอสี TFT ตรงกลางก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับผมพวงมาลัยก็จะปลดล็อกนะฮะแล้วก็หน้าจอกลางก็จะติด แบบนี้เลยเป็นหน้าจอทัชสกรีนอย่างดีนะคุณผู้ชม ตัวนี้นะครับผมเลขไมล์ 161,159 กิโลเท่านั้นเองนะครับ นี่มาตรวัดเรือนไมล์นะครับเข็มเรืองแสงหมดนะฮะทุกอย่างสภาพสวยกริบนะครับคอนโซลสีดำนะฮะใครที่ชอบภายในดำเป็นทุนเดิมเนี่ย CR-V คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับหุ้มหนังแบบ soft touch วัสดุค่อนข้างดีนะฮะอันนี้คือพวงมาลัยเดิมนะจาก Honda มีแอร์แบ็กให้ใต้พวงมาลัยนะครับผม cruise control นะครับมีให้แล้วก็สั่งการด้วยเสียงวางสายรับสายโทรเข้าโทรออกเปลี่ยนช่องทางเนี่ยได้หมดแล้วนะครับ แล้วก็เรื่องของ ตัวนี้นะฮะก็จะมี Honda Lane Watch นะครับกดปุ่มนี้นะก็จะขึ้นกล้องนะครับด้านข้างตัวรถนะฮะเป็น Honda Lane Watch นะครับมีบอกระยะห่างให้นะครับเส้นบอกระยะห่างนะว่าเราเลี้ยวไปแล้วเนี่ยนะครับเวลาเราเปิดไฟเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเนี่ยนะฮะก็ เขาก็จะติดขึ้นมาอัตโนมัติอยู่แล้วนะครับตัวนี้นะ Honda Lane Watch ช่วยได้เยอะนะคุณผู้ชมนะครับ ตัวนี้นะฮะ มีกล้องถอยให้ครบนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูกล้องถอยนะ แล้วกล้องถอยตัวนี้นะฮะมีเส้นบอกระยะชัดเจน แล้วเส้นบอกระยะตัวนี้หมุนตามพวงมาลัยได้ด้วยนะครับ ก็ทำให้การถอยจอดการเข้าซองเนี่ยง่ายมากๆนะคุณผู้ชม นะครับ แล้วก็ปรับเปลี่ยนมุมกล้องได้นะครับผม ได้ 3 มุมนะ ปรับเปลี่ยนได้เลยนะครับ ตัวนี้แอร์แบบออโต้นะครับผม แอร์ออโต้ปรับเปลี่ยนได้นะครับที่หน้าจอแบบนี้นะครับ หลายคนหลายท่านปุ่มแอร์หายไปไหนนะฮะอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับนี่ นะฮะไล่ฟงไล่ฝ้านะครับ ปรับได้หมดนะฮะอากาศคงอากาศเข้านะครับ แอร์เป็น Dual Zone Dual Channel นะครับ แยกปรับซ้ายขวานะฮะด้านนี้ 18 องศา ด้านนี้ 23 องศาก็ปรับได้เลยนะครับ อันนี้คือ เครื่องเสียงดีมาก เป็นไงนะฮะ เครื่องเสียงดีมากนะ ลำโพง 8 ตำแหน่ง
ฉันนั้นคิดไปเอง ชีวิตเธอดีแล้ว
นี่แค่นี้พอเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะครับคุณผู้ชมนะฮะเครื่องเสียงดีนะครับ หัวเกียร์หุ้มหนังนะครับ ผมเกียร์อัตโนมัตินะคันนี้นะฮะมีเกียร์ S เกียร์ Low เกียร์ต่ำไว้ให้ใช้นะครับ เวลาขึ้นลงทางลาดชันนะฮะ Econ Mode นะครับ ปุ่มประหยัดพลังงานก็มีให้ด้วยนะครับ เบรกมือเป็นแบบไฟฟ้ามาพร้อม auto brake hold นะฮะคอนโซลค่อนข้างดีไซน์ล้ำสมัยและเรียบร้อย ช่องชาร์จนะครับ USB ชาร์จนะฮะมีให้นะครับ2ช่องนะ ที่วางแก้วที่วางบัตรนะครับ ผมมีครบเลยคันนี้นะฮะ ด้านในนะครับมีที่เก๊เก็บของให้มีลิ้นชักเลื่อนได้นะครับมี outlet charge นะครับผมแต่ตัวนี้ผมแถมกล้องบันทึกหน้าจอไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้นะฮะที่วางแขนพักศอกเนี่ยนะครับก็จะเป็นหุ้มหนังสวยๆนะครับ แบบนี้เลยนะ แล้วก็ เอกสารทุกอย่างกับตัวรถเนี่ยอยู่ครบนะไม่ว่าจะเป็นนะครับคู่มือการใช้งานนะฮะ กุญแจ2ดอกนะครับคู่มือการใช้งาน Honda CR-V นะครับอยู่ครบเลย เอกสารนะครับของตัวรถทุกอย่างอยู่ครบหมดนะครับภาษีพรบเดี๋ยวผมต่อให้นะคุณผู้ชมนะครับ ประมาณนี้เลยนะฮะแล้วก็กระจก สองหน้าสองตานะครับ ผมไฟอ่านหนังสือไฟอ่านแผนที่นะครับเป็น LED หมดแล้ว นะครับนี่ ที่เก็บแว่นนะครับมีให้นะฮะกระจกตัดแสงแบบออโต้นะคุณผู้ชม แล้วตัวนี้แถมกล้องบันทึกหน้าจอไปด้วยนะครับ กล้องบันทึกหน้าหลังเลยนะฮะติดไปให้เลยพร้อมนะครับ ไม่ต้องไปหาติดเพิ่มนะคุณผู้ชมนะฮะตัวนี้ติดไปให้แล้ว แอร์แบ็กมีให้รอบคัน6ใบ6ตำแหน่งนะครับพวงมาลัยเบามากนะใครที่สนใจอยู่นะครับรีบติดต่อหาผมเลยเบอร์โทรด้านล่างนะเดี๋ยวผมจะพาไปดูสิ่งที่สำคัญอีกหนึ่งอย่าง เวลาเราจะดูรถมือสองนะครับ นั่นคือเรื่องของเครื่องยนต์นะฮะ เครื่องยนต์นะครับ Honda คันนี้คือสภาพแรกเข้านะ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะครับผม มาดูกันนะฮะ นี่นะครับเครื่องยนต์นะครับเป็น Earth Dream Technology นะฮะ iVTEC นะครับผม4สูบ16 วาล์วนะคันนี้ 174 แรงม้าอัตราการเร่งดีสุดๆ เดี๋ยว คราบสกปรกเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำความสะอาดให้คุณผู้ชมไม่ต้องไปใส่ใจนะ ให้ดูหลักๆเลยนะ เนี่ยคราบฝาเครื่องตรงนี้นะครับไม่มีคราบน้ำมันหยดเยิ้มอันนี้คือสภาพแรกเข้านะครับเดี๋ยวต้องมีการสปาขัดสีเก็บงานให้อยู่แล้ว สายพงสายพานทำงานปกติยางรองแท่นเครื่องนิ่งๆแบบนี้นะฮะ ตัวกระปุกเบรก ABS นะครับมี mark สีเดิมโรงงานให้นะฮะ โครงสร้างของเขาเบ้าโช้คนะครับชัดเจนนะสปอตเม็ดอาร์คซีลยางด้านข้างนะครับอันนี้คือเดิมจากโรงงานนะคุณผู้ชมนะครับ นี่สภาพแรกเข้าสวยแบบนี้นะครับเดี๋ยวสปามาขัดสีมานะฮะไม่ต่างอะไรจากมือหนึ่งเลยคอกงคอกองของเหลวอะไรเดี๋ยวผมเปลี่ยนเช็คให้ใหม่หมดนะครับคุณผู้ชมนะฮะ นี่สภาพสวยกิ๊บนะฮะ รอบแสนโลเนี่ยที่เขา service มาเนี่ยนะฮะมันก็จะเปลี่ยนของเหลวให้ระดับหนึ่งแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเกียร์น้ำมันเครื่องน้ำมันเฟืองท้ายนะครับอันนี้ก็เปลี่ยนมาหมดแล้วนะครับประวัตินี้เห็นแน่นอนนะฮะแผ่นกันความร้อนแน่นๆยางรองนะครับฝาโปร่งนะเดิมเลยคุณผู้ชมนะครับคันนี้นะฮะ ฝาเดิมไม่เคยทำสีนะครับมีสติ๊กเกอร์รหัสสีอยู่นะครับน็อตไม่เคยแกะเคยขยับนะครับ สวยมากนะคุณผู้ชมใครที่สนใจนะครับมาเดินทางมาดูรถตัวจริงได้นะครับที่บริษัทออโต้นะอยู่สุวินทวงศ์ซอย1/1นะครับกรุงเทพมีนบุรีอยู่ต่างจังหวัดนะครับก็สามารถออกรถกับผมได้เช่นเดียวกันนะมีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านด้วยนะครับแล้วก็ส่งมอบรถสไลด์ให้ถึงหน้าบ้านด้วยนะฮะวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับใครที่ชื่นชอบรถแบบนี้นะฮะติดต่อติดตามผมได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้ชมทุกวันวันนี้ลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ